สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของเดือนกันยายนปี 2025 แล้วเนาะ ซึ่งหลังจากที่เราจบกิจกรรมนะครับ City Safari ในกรุงเทพมหานครไป เพื่อนๆก็น่าจะเหนื่อยกัน แต่ทางเกม PokemonGO นะครับก็ยังมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆ ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมขอบฟ้าเหล็กกล้านะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็นกิจกรรมที่รวบรวมโปเกมอนโลหะไว้มากสุดๆเลยนะ โดยรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ขอบฟ้าเหล็กกล้านะครับจะเป็นกิจกรรมนะครับจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 30 กันยายน เวลา 10 โมงเช้านะครับ ถึงวันอังคารที่ 7 ตุลาคมปี 2025 เวลา 2 ทุ่ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่จัดค่อนข้างนานอยู่นะ ใช้เวลาถึง 8 วันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โดยสิ่งที่เด่นในกิจกรรมนี้นะครับก็คือการเปิดตัวไดแม็กใหม่นะครับเป็นเจ้าดิรันดอนไดแม็กนะครับ โดยดิรันดอนไดแม็กนะครับจะปรากฏตัวใน Battle Max ระดับ 4 ดาวนะ และที่สำคัญนะครับดิรันดอนมีโอกาสเจอสีแตกต่างได้ด้วย ซึ่งใครอยากได้ครับก็มองหา Battle Max 4 ดาวในอีเวนต์นี้ ซึ่งการเข้าร่วมนะครับจะต้องใช้อนุภาค Max หรือ Max Particle นะครับทั้งหมด 800 หน่วยต่อ 1 ครั้งนะ ถัดมานะครับจะเป็นโบนัสอีเวนต์นะครับ แต่โบนัสอีเวนต์ในรอบนี้นะครับมาในรูปแบบคำท้าสำหรับทั่วโลกนะ โดยเมื่อเริ่มต้นกิจกรรมอีเวนต์ขอบฟ้าเหล็กกล้านะครับเทรนเนอร์ทั่วโลกนะครับจะได้รับคำท้า ซึ่งเขาจะเน้นไปที่การทำงานวิจัยภาคสนาม แล้วก็การขว้างให้เสร็จสิ้นเนาะ โดยถ้าทั่วโลกนะครับทำสำเร็จนะครับก็จะมีโบนัสพิเศษนะครับปลดล็อกตามระดับเลเวลนะ โดยเลเวลที่1นะครับถ้าเราทำสำเร็จจะปลดล็อกโบนัสลูกอมเพิ่มเติมนะครับเมื่อจับโปเกมอนแบบขว้างได้ดีขว้างได้เยี่ยม แล้วก็ขว้างได้สุดยอดสำเร็จ แล้วก็ยังเพิ่มโอกาสให้เทรนเนอร์เลเวล31 ขึ้นไปนะครับรับลูกอม XL เมื่อจับโปเกมอนแบบขว้างได้ดีขว้างได้เยี่ยม แล้วก็ขว้างได้สุดยอดนะครับรางวัลเลเวลที่2นะครับจะปลดล็อกโบนัสรับ 5,000 XP เพิ่มเติมจากการชนะการตีบอสและรางวัลเลเวลที่3นะครับเป็นรางวัลสุดท้าย จะปลดล็อกโบนัสรับประกันว่าได้ลูกอมประหลาด XL 1 เม็ดจากการชนะ Battle Max ในสถานที่จริงนะครับก็คือไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะชนะ Battle Max ระดับไหนนะครับ1ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาวเนาะก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับเป็นลูกอมประหลาด XL 1 เม็ดแน่นอนนะครับแต่การเข้าร่วม Battle Max นั้นนะครับจะต้องเข้าร่วมในสถานที่จริง หรือก็คือถ้าตีไกลนะครับก็โบนัสนี้ก็จะไม่ได้นะ ถัดมานะครับเป็นการเผชิญหน้าในธรรมชาตินะ หลายอีเวนท์ที่ผ่านมานะครับเขาไม่มี list รายชื่อโปเกมอนให้เราเลยนะ แต่ในอีเวนต์นี้นะครับมีรายชื่อโปเกมอนกลับมาแล้ว โดยจะมีดิกด้าโลล่า มีคอย เบโตเบต้า เบโตเบต้าล่างอโลล่า โพลิกอน โคโคโดล่า โดมิเลอร์ ยาบุคุรอน เกีย คิบาโกะ โทเกเดมารุนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่หายากนะครับ จะเป็นเนียสกาล่า แอมบูโด และก็คูชีสนะครับ ซึ่งทุกตัวที่กล่าวมานะครับ มีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างทั้งหมดเลยนะ ถัดมานะครับเป็น Battle Max นะ โดย Battle Max 1 ดาวนะครับจะมีโมกุริวไดแม็กแล้วก็โคโคการะไดแม็ก Battle Max 3 ดาวนะครับจะมีดานบันไดแม็กและ Battle Max 4 ดาวนะครับจะมีดิวรันดอนไดแม็กซึ่งเช่นกันนะครับทุกตัวมีโอกาสเจอตัวสีแตกต่างทั้งหมดเลยนะ ถัดมาจะเป็นรางวัลงานวิจัยภาคสนามนะครับถ้าเพื่อนๆหมุน2 PokéStop ในช่วงอีเวนต์นี้อาจได้รับงานวิจัยประจำอีเวนต์นะครับ โดยจะมีของรางวัลนะครับเป็นโปเกมอนทีมอีเวนต์และในบางงานวิจัยนะครับเขาบอกไว้เลยนะว่ามีดิวรันดอนไดแม็กด้วยนะ ซึ่งเราต้องมาดูนะครับว่าระดับความยากของงานวิจัย ที่จะมีของรางวัลเป็นดิวรันดอนไดแม็กเนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะ ถัดมาเป็นงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ ในอีเวนต์นี้นะครับจะมีงานวิจัยฟรีนะครับแบบจำกัดเวลาให้กับเรา โดยถ้าทำสำเร็จนะครับเขามีของรางวัลเป็นอุปกรณ์ปล่อยรัวแม่เหล็ก 1 ชิ้น XP Stardust การเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์และก็อื่นๆอีกมากมายนะ ซึ่งงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับมีวันหมดอายุต้องทำงานวิจัยให้เสร็จสิ้น แล้วก็ต้องรับของรางวัลก่อนอีเวนต์จบลง ก็คือวันอังคารที่ 7 ตุลาคมปี 2025 เวลา 2 ทุ่มนั่นเอง อย่างสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองานวิจัยแบบจำกัดเวลาแบบเสียเงินนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถซื้อตั๋วงานวิจัยประจำอีเวนต์นี้ได้นะ โดยงานวิจัยนี้นะครับถ้าเกิดทำเสร็จสิ้นนะครับจะได้รับของรางวัลเป็นอนุภาคแม็ก Stardust การเผชิญหน้ากับดิวรันดอนไดแม็กและก็อื่นๆอีกมากมายนะ ซึ่งตัวตั๋วนี้นะครับก็สามารถซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนในเกมได้ ต้องมีระดับความสนิทสนมเป็นเพื่อนสนิทขึ้นไป ไม่สามารถขอเงินคืนได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้โปเกคอยซื้อได้นะครับ และเจ้าตัวนี้ก็เป็นแบบจำกัดเวลานะครับ ก็เช่นกันต้องทำให้เสร็จสิ้น แล้วก็ต้องรับของรางวัลก่อนอีเวนต์สิ้นสุดนะครับ ก็คือวันอังคารที่ 7 ตุลาคม ปี 2025 เวลา 2 ทุ่มนั่นเองนะ สงสัยไหมครับว่ามีอะไรที่หายไปนะครับ ก็คือ PokemonGO Web Store นะมันหายไปนะ ซึ่งผมลองเข้าไปใน PokemonGO Web Store แล้วนะครับ มันไม่มีกล่องสำหรับตัวงานวิจัย ขอบฟ้าเหล็กกล้าเลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขายังไม่อัปเดต หรือว่าจะไม่ขายกันแน่นะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ปรากฏใน PokemonGO Web Store นะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อในเกม PokemonGO ได้เลยนะ โอเคครับ รายละเอียดสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีแต่เหล็กโลหะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ตัวเด่นๆก็คือเจ้าดิวรันดอนไดแม็กตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะมาทำคลิปนะครับ ผมก็แอบไปอ่านพวกรีวิว ความคิดเห็นของชาวเน็ตต่างๆเนาะ ซึ่งหลายคนเขาก็สงสัยว่าทำไมเจ้าตัวนี้เนี่ยถึงออกมาปรากฏในรูปแบบของไดแม็กแทนที่จะปรากฏในรูปแบบปกติก่อน แต่บางคนเขาก็บอกนะครับการที่มันเป็นไดแม็กเนี่ยมันก็จะกระตุ้นความอยากได้แล้วก็ไขว่คว้าที่จะได้มันมาเนาะ ซึ่งเจ้าดิวรันดอนนะครับมันยังมีฟอร์มพิเศษนะครับเป็นฟอร์มกิกาแม็กด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าฟอร์มกิกาแม็กนะครับจะเข้ามาเมื่อไหร่นั่นเองนะ ซึ่งทางในช่วงนี้ก็คงตี Battle Max 4 ดาวไปก่อนนะครับ ซึ่งข้อเสียของ Battle Max 4 ดาวนะครับก็คือความยากที่จะยากกว่า Battle Max 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวเนาะ แถมยังใช้อนุภาคแม็กนะครับค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเลยนะ ใช้ 800 หน่วย เรียกได้ว่าใช้พอๆกับ 5 ดาว หรือ 6 ดาวอย่างกิกาแม็กเลยนะ แบบนี้สายฟรีอย่างเรานะครับก็คงตีได้แค่ประมาณวันละ 1 ตัวเองนะเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราคงต้องมารอลุ้นเจ้างานวิจัยภาคสนามนะครับว่าตัวงานวิจัยที่หมุนได้จากเสาที่มีของรางวัลเป็นดิวรันดอนไดแม็กเนี่ยมันยากขนาดไหนนะภาวนานะครับให้มันไม่ยากเกินไปนะ นอกจากนี้นะครับในช่วงกิจกรรมนี้นะครับวันที่ 4 ตุลาคมปี 2025 นะครับเวลาบ่าย2จนถึง5โมงเย็นนะครับยังมีวันตีบอสเมกาเปิดตัวใหม่นะครับก็คือเมกาเมทากอสนั่นเองนะเรียกได้ว่านะครับเข้าธีมกับช่วงขอบฟ้าเหล็กกล้าสุดๆเพราะเมทากอสนะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนเหล็กตัวหนึ่งเหมือนกันนะเพื่อนๆก็อย่าพลาดกิจกรรมวันตีบอสเมกาด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ